เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อม อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์เป็นตัวแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์เข้าตรงนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็แปลงออกไปเป็น สองร้อยยี่สิบ วันนี้เป็นเสียง พากย์นะครับไม่ใช่เสียงในฟิล์ม เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลยก็คืออินเวอร์เตอร์นี่แหละครับแต่ต้องซ่อมนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะไฟเข้าแล้วจ่ายสองร้อยยี่สิบไม่ออก วิธีหรือวิธีถอดนะเพื่อนๆนะขันน็อตสี่ตัวนี้ออกนะเพื่อนๆนะบนล่าง บนสองล่างสองแล้วก็ เลื่อนตัวนี้ออกมานะเพื่อนๆนะเลื่อนตัวนี้ออกมานะครับเลื่อนตัวนี้ออกมา เราจะเห็นเครื่องข้างในเลยทำคนเดียวถ่ายทำคนเดียวนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะเพื่อนๆพอรู้ออกมาเห็นเครื่องข้างในนะเพื่อนๆหรือออกมาเห็นเครื่องข้างในแล้วเห็นส้มหล่นอยู่สองลูกครับเพื่อนๆนี่ไงส้มบางมด <laughs> ซีปูดเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูมันจะจบไหมถ้าเปลี่ยน ซี สองตัวนี้แล้วจบก็ถือว่าส้มบางมดหล่นนะเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆเลือกมาตำแหน่งที่ตั้งของเขา สองตัวสี่ขาดูดตุ๊บตุ๊บ สี่ตุ๊บหลุดเลยเพื่อนๆ ตุ๊บที่หนึ่ง ตุ๊บที่สอง ทางที่ดีคือทางลาดยางนะเพื่อนๆนะ แต่ถอดถ้ามันสองขาอย่างนี้ถอดง่ายอยู่นะเพื่อนๆไม่ต้องตุ๊บไม่ต้องดูดนะ โยกออกเลยนะเพื่อนๆนะบัดกีตะกั่วซ้ำๆลงไปสักหน่อยให้มัน ละลายหลอมละลาย แล้วก็โยกออกเลยนะเพื่อนๆนะ เวลาเราทำรูเราค่อยดูดอีกทีนึง มันจะออกไหมล่ะสมคำล่ำลือไหมนี่ ตึกโยกทางนี้บัดกีทางนี้แล้วก็โยกทางนี้บัดกีทางไหนโยกทางนั้นนะครับเพื่อนๆออกแล้วตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่ขาที่สี่ จบเดี๋ยวเปลี่ยนลองดู เปลี่ยนเข้าไปลองดูแล้วไม่จบนะเพื่อนๆไม่ใช่ส้มบางมดหล่นแล้วนะ ค่อมข้างนอกลองดูไม่จบแนวทางการตรวจเช็คนะเพื่อนๆนะ ให้เรา ให้เราถอดรอยเฟียดฝั่งไฟออกเนี่ยฝั่งไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยออกนะเพื่อนๆนะ รอยออกทั้งสี่ตัวเลยทำให้มันมีไฟสามร้อยโวลต์ในจุดนี้ก่อนนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น C สิบไมโครสี่ร้อยโวลต์ สองตัวต่อต่ออยู่ในวงจรเนี่ยให้ให้วัดตรงนี้ก่อนนะให้มีไฟ สามร้อยโวลต์จ่ายมาซะก่อนนะ ถอดถอดเฟสสี่ตัวนี้ออกก่อนนะเพื่อนๆนะเฟสสี่ตัวนี้ออก ก่อน แล้ววัดไฟให้มีถ้าไฟไม่มีต้องซ่อมทางเข้านะเพื่อนๆนะทางเข้าทาง ทางเข้าก็คือทาง สิบสองโวลต์เข้านี่ นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูกัน ต่อครับเพื่อนๆพอเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ปกติแล้ว ไอ ซี ตัวนี้ เขาลบเบอร์มา เขาปกติเขาจะไม่ลบเบอร์แต่ตัวนี้เขาลบเบอร์มา มาดูเทียบขาดูแล้ว ขาเจ็ดเป็นขากาว นะเพื่อนๆ ขาเจ็ดกาว ถ้าขาเจ็ดกาวต้องเป็นเบอร์ ที แอล สี่เก้าสี่ นะเพื่อนๆนะ แล้วไฟขาสิบเอ็ด สิบสองต้องมีไฟแต่วัดแล้วมันไม่มี เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สองขานี้ไม่มีไฟนะมันต้องเป็นเบอร์เก้า สี่เก้าสี่แน่นอนเพราะว่าขาเจ็ดมันลงกาวนะเพื่อนๆ เราก็มาวัดดูที่มาที่ไปของมัน มาเจอ อาร์ ตัวนี้ขาดนะเพื่อนๆนะ ค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตัวเล็กเล็กมาก นะเพื่อนๆใหญ่กว่าปลาย ปลายมิเตอร์ มิเตอร์ปลายเข็มนิดหน่อยนะจะลองมาคร่อมลองดูนะ ถ้าสมมุติว่าคร่อมไปแล้วถ้าไฟจุดนี้มีนะขาสิบเอ็ด สิบสองมีไฟ มันต้องมีไฟสามร้อยโวลต์ที่ที่ที่ ที่บอกมานะเพื่อนๆนะ ตรง C ตัวนี้นะเพื่อนๆที่ต่ออยู่เนี่ยนะ นะเพื่อนๆนะ ร้อย ไอ้สี่ร้อยโวลต์ สิบไมโครนะเพื่อนๆนะตามหลักผมก็ทำอย่างนี้นะครับปฏิบัติล้วนๆนะครับหน้างานจริง แล้วเราค่อยเอา ถ้าถ้าไฟจุดนี้มีนะเพื่อนๆนะแล้วค่อยเอาเฟสใส่นะเพื่อนๆนะ เฟสตัวนี้มันใช้เบอร์ ไอ อาร์ เอฟ แปดสี่ศูนย์ นะเพื่อนๆท่านใดที่เคยซ่อมประจำก็คุ้นๆอยู่นะ พวกนี้ซ่อมยากกว่าทีวีนะครับทีวีถึงซ่อมยังไม่จบก็วิเคราะห์อาการว่าอะไรเสียได้แล้วอันนี้มันรู้สึกยากยากหนึ่งอะไรเล็ก ยากสองลบเบอร์เราต้องมาเทียบ Data Sheet แล้วตัวนี้เทียบ Data Sheet ได้เบอร์ ที แอล สี่เก้าสี่ นะเพื่อนๆหรือ เค เอ สี่เก้าสี่ ก็อันเดียวกัน แล้วตัวนี้มันเป็นชิปด้วยมันลบเบอร์ออกด้วย R ตัวนี้เป็น R ค่าต่ำแน่นอนนะเพื่อนๆผมจะเลือกหนึ่งโอห์มนะเพื่อนๆนะใส่นะ หนึ่งโอห์มนี่ก็จะมีสีน้ำตาลดำ ทองทองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่ลองดูนะ เดี๋ยวจะใส่ ไอ้ปลอกตัวนี้กันช็อตนะเพื่อนๆถ้าจะเอาตัวของมันเลย หายากนะเพื่อนหายากกว่าทองคำนะนี่จริงๆทองคำก็ไปร้านขายทองก็มี แต่ตัวนี้ไปซื้อร้านขายอะไรไม่มีขายนะแต่อย่างอื่นมีเยอะแต่ตัวนี้ไม่น่าจะมีนะ มันเป็น C ชิป เป็น R ชิป ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆ R ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้ว R หนึ่งโอห์ม ใส่ปลอกสวมกันช็อตนะเพื่อนๆแปลงร่างเลยนอนแอดแรดเลยตัวนี้ ต่อคอมตัวเดิม นะเพื่อนๆแล้วเปิดสวิตช์ ดูไปพร้อมกันนะครับถ้า เครื่องพร้อมที่จะทำงานนะฝั่งนี้พร้อมที่จะทำงานต้องมีไฟสามร้อย จ่ายออกมาจุดนี้นะเพื่อนๆนะจะมี C สองตัวอยู่นี่ C สิบไมโครสี่ร้อยโวลต์นะเพื่อนๆนะแล้วเราค่อยเอาเฟสใส่นะเพื่อนๆแล้วจะมันถึงจะจ่ายเป็นไฟ เอ ซี ออกมาตรงปลั๊กนะครับเพื่อนๆอ้าวเปิดสวิตช์ชึก เปิดสวิตช์นะเพื่อนๆนะวัดนะดูเกมมิเตอร์ไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเพื่อนๆขึ้นแล้วนะสามร้อยนะเพื่อนๆนะ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วอ่ะพร้อม ลอยตะกั่วออกแล้วจะเอาเฟียดใส่นะเพื่อนนะดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ใครชอบงัดชอบแงะชอบแกะชอบจิ้มมาเลยนะครับซ่อมตามนี้เลย เดี๋ยวช่างมนัสจัดให้ ก่อนที่จะทำการอย่างอื่นอย่างใด spark ไฟออกก่อนนะครับเพื่อนๆยังมีไฟอยู่นะตัวนี้นะสามร้อยแต่ตัวมันเล็กเฉยๆดูนะเพื่อนๆเห็นไหมแป๊กเลย spark ไฟออกแล้ว ลอยขาพวกนี้แล้วก็เอาเฟียดใส่เฟียดก็วัดดูก่อนนะเพื่อนๆเผื่อมันเสียนะ ตอนแรกนึกว่าส้มจะหล่น ไม่ใช่แล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ มาครับเพื่อนๆต่อนะครับ ใส่เฟียดเข้าไปแล้วนะสี่ตัวนี้นะเพื่อนๆนะหนึ่งสองสามสี่ ไอ อาร์ เอฟ แปดสี่ศูนย์นะเพื่อนๆนะ แล้ว คือคลิปที่ผมแนะนำเนี่ยการประกอบเนี่ยผมไม่ได้แนะนำนะเพื่อนๆนะหรือยังไงประกอบอย่างนั้นให้จำเอาก็แล้วกันนะถ้าจบก็คือจบเป็นแนวทางการซ่อม สำหรับเพื่อนๆนะ ผมจะต่อ <coughs> ใส่เฟสเข้าไปแล้วผมจะจิ้มรอเลยนะเพื่อนๆนะ ผมจะต่อจิ้มขั้ว เอ ซี เนี่ย เอ ซี ที่ปลั๊กตรงนี้ มันจะมาโผล่จุดจุดนี้กับจุดนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองไปด้วยกันครับ ต่อไปจะทำการทดสอบนะเพื่อนๆนะปล่อยไฟ ปล่อยไฟสิบสองโวลต์เข้ามาจุดนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าหลอดไฟติดก็ถือว่าผ่านนะเพื่อนๆนะวิธีประกอบวิธีใส่ซีพวกนี้จะไม่ได้แนะนำอีกเพราะว่ามันไปมันเป็นพื้นฐานง่ายๆนะเพื่อนๆนะ มาดูไปพร้อมๆกันเปิดสวิตช์ อ่าโอเค ผ่านปิดงาน